กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะเกิดเหตุนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยไปเสียชีวิตขณะที่ไปร่วมกิจกรรมรับน้องนะคะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะแพทย์สถาบันนิติเวชก็เตรียมที่จะชันสูตรศพเด็กนักศึกษาที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะมีการคาดการณ์ว่าจะรู้ผลไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นี้ขณะที่ตำรวจเองก็เตรียมตั้งข้อหารุ่นพี่พร้อมกับขยายผลผู้ที่กระทำความผิดด้วยโดยพลตำรวจตรีธเนศสุนทรสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยนะคะว่าจากการที่สอบปากคำแม่ค้าที่อยู่บริเวณรอบหาดทรายน้อยจำนวนสองคนและนักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์เบื้องต้นค่ะตั้งข้อหารุ่นพี่ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ต้องสืบสวนขยายผลเพื่อค้นหาผู้กระทำความผิดขณะที่นายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สั่งเพิ่มมาตรการความเข้มงวดในการตรวจสอบกิจกรรมรับน้องที่มาใช้สถานที่ท่องเที่ยวหรือใช้บริการโรงแรมเป็นที่พักภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งแจ้งพ่อค้าแม่ค้าตามแหล่งท่องเที่ยวช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อที่จะป้องกันกิจกรรมรับน้องที่อันตรายหากพบต้องสงสัยเนี่ยก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบได้ทันทีส่วนเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนะคะพลตำรวจตรีพรชัยสุธีรคุณผู้บังคับการสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจยืนยันว่าแพทย์ได้ทำการผ่าชันสูตรศพผู้เสียชีวิตเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายคาดว่าจะทราบผลการชันสูตรภายในหนึ่งสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ